อร์นะครับก็คือ ท่านสังเกตนะครับว่าฝั่งที่ พยายามโจมตีทำลายพวกเราอยู่นะครับ โดยเฉพาะเจ้าปู่ก่อนนะครับ ท่านจงไว้วางใจนะครับในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเจ้าปู่ก็อธิบายในส่วนที่อันนี้เขาแต่ไม่โจมตีนะครับแล้วก็ ต่อมาคือ เขาจะเล่น คุณธนัน ซึ่งคุณธนันก็ไม่ได้สนใจใดๆนะครับนะ ถ้าคุณธนันมาตอบโต้มันก็จะกลายเป็นคอนเทนต์ไปนะครับดังนั้นท่านไว้วางใจว่านะครับ คุณธนันนะครับหรือพี่ธนันเราไม่ตอบโต้แน่นอนนะครับนะฮะ สิ่งใดที่ตี ตบมือ ถ้าเขาตบอย่างนี้นะฮะ ถ้าพี่ธนันยกมือมา ก็จะตบดังนะครับ ดังนั้นถ้าพี่ธนันไม่เล่นเขาก็จะตบวืด นะตบวืดอย่างนั้นนะฮะดังนั้นนี่คือ ถ้าการไปตอบโต้ใดๆนะฮะมันก็จะ เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาแทรก อาจจะมีการมุ่งหวังหรือจะนำไปกระทบต่อลุงพลป้าแตนได้ นะครับดังนั้นต้องขอบคุณ พี่ธนันนะครับที่ ปล่อยให้ใครจะว่าก็ว่าไป ตบมือข้างเดียวมันไม่น่าจะดังนะครับที่สำคัญก็คือ มันจะไปต่อไม่ได้ นะครับถ้าจะไปต่อได้ ก็คือพูดอยู่ฝั่งเดียว นะครับดังนั้นพวกเรายึดตรงนี้ว่าเราไม่ควรจะให้สิ่งนี้มาเป็นปัญหาระหว่าง ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลแล้วก็ FC พตนะครับนะฮะเรามั่นใจตรงนี้ได้นะครับ ส่วน เขาเบี่ยงเขาจะโจมตีเจ้าปู่นะครับแต่ว่า ในมุมมองนั้นเจ้าปู่เคยถูกโจมตีมานานก่อนนี้นะครับแล้วก็พยายามอธิบายกันหมดแล้วนะครับผมเชื่อว่ายิ่ง พูดถึงเจ้าปู่คนยิ่งดูเจ้าปู่มากขึ้น นะครับ ประมาณนี้เนาะดังนั้นก็เห็นบอกว่ามาเบี่ยงเบนไปที่ พี่ธนัน บางคนก็บอกจะฟ้องจะนั่นจะนี่รับซองของซองขาวนะครับผมว่าทุกคน น่าจะอยู่ในวงวานเดียวกันเนี่ย ผมว่าหลายคนคงจับ เขาเรียกว่าจับอารมณ์จับประเด็นจับลีลาของแต่ละคนได้แล้ว นะครับดังนั้นก็ไม่น่าจะไป มีอะไรน่าสนใจนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับจะอย่างหนึ่งอย่างใดผมก็คือ ยังจำความเจ็บปวดของ เจ็ดประจัญบานแล้วเหลือเรา3 คนนี่แหละครับ ที่มาจับกันติดอยู่แล้วก็มา ยืนหยัดต่อสู้มาจนทุกวันนี้นะครับกับพวกท่านนี่แหละครับดังนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่ว่า กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวฉันใด ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลที่เหลืออยู่ หรือจะเพิ่มเติมมา เราคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากแต่ละคนเองไม่ใช่มีการ ว่าจ้างไม่ใช่มีการจับฉลาก ไม่ใช่มีการคัดมาว่าอ่ะหน้าตาอย่างนี้อ่ะมาอยู่ฝั่งลุงพลหน้าตาอย่างนี้อ่ะไปโจมตีลุงพลไม่มีนะครับดังนั้นพวกเรามาด้วยหัวใจ ผมพยายามมองว่าทำไมพวกนั้นจึงพยายามโจมตีพวกเราว่า แค่คนมาหาผลประโยชน์กับลุงพล นะครับเราต้องอธิบายว่าผลประโยชน์หมายความยังไง ยูทูบเบอร์ถ้าจะพูดเรื่องยูทูบเบอร์มาหาลุงพลแล้วมาได้เงินกับ FC ถือว่าได้ผลประโยชน์กับลุงพลไม่ได้ทำอะไรเลย สิ่งนี้ ตอบโต้ไปก็เท่านั้นครับให้ FC พอตอเป็นคนตอบโต้ นะครับ อย่าบอกได้ว่าคนที่พูดแบบนี้ ไม่ได้เปิดรับรายได้ ไม่ได้เปิดรายได้ คุณไปมาไปมาคุณก็ อยากได้เงินค่ารถค่าเรือใช่ไหม คุณกินคุณบิณฑบาตกินตอนเช้าเหรอ ผมว่าการพูดแบบนี้มันไม่เคลียร์แล้วก็จะทำให้คนอื่นดูแย่ มุมนี้แหละครับที่คุณไม่ได้รับการตอบรับจาก FC ลุงพล ไม่ควรจะเอาคำว่าผลประโยชน์มาเกาะลุงพล แบบนี้ไม่ควรจะเอามาพูดนะครับ FC YouTuber ก็คือหารายได้จาก YouTube ไม่ใช่หารายได้ ไม่ใช่ลุงพลมาจ้าง หรือพวกผมเองอยู่ตรงนี้ผมไม่เคยได้เงินได้อะไรจากเจ้าปู่ เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ไม่ได้ประโยชน์จากเจ้าปู่ใช่ไหมจึงทิ้งเจ้าปู่ไม่ได้เนี่ย นะครับ เป็นต้นมันไม่ควรจะมาพูดอย่างเงี้ย พูดให้ใครเชื่อล่ะ พูดให้ใครเชื่อว่า จะใช้มุกว่า ไอ้พวกสายฟาดสายนอกเนี่ย แค่มาเกาะหากินกับลุงพลคือคำพูดของคุณทำไมจึงไม่ได้ใจ FC พอต่อครับเพราะคุณพูดแล้ว มันฟังแล้วมันเลอะเทอะ นะครับ ฝั่งตรงข้ามที่ด่าลุงพลทั้งหมด คุณลอง ไม่เปิดรายได้ดูสิ ลองไม่เปิดรายได้ดู หรือฝั่งโจมตีเจ้าปู่ลองไม่เปิดรายได้ดูสินะครับมันคือพยายามจะมาโจมตีให้ FC ลุงพลเห็นว่าพวกเราเนี่ยมาหาผลประโยชน์กับลุงพลไม่ได้ทำหาอะไรเลยเพื่อลุงพลเลย มาหากินกับลุงพลไปวันๆนี่เหรอ ลุงพลไม่ได้มาจ้างพวกเราแต่เรารักลุงพลเราทำเพื่อลุงพล จะทำขนาดไหนอย่างไร FC ลุงพลเป็นคนตัดสินใจ พูดมากเจ็บคอ <laughs> นะพูดมากเจ็บคอ นะฮะ อันนี้ผมยอมแล้วนะครับ ผมยอมแล้วนะครับเพราะว่าผมกลัวจะมีคนมาถอนงอก ผมกลัวว่าจะมีคนมาถอนงอก กลัวว่าจะมีคนโทรมาขู่ เดี๋ยวจะถอนงอกก็เลยรีบย้อมเลย รีบย้อมทันทีนะโอ้นะ5 เส้นบาท5 เส้นบาท พอย้อมแล้วก็สบายใจไม่ถูกโทรมา ขู่เพื่อจะถอนงอกแน่ๆ <laughs> นะ นะเห็นเจ้าปู่บอกว่ามันมีคนโทรมา ขู่จะถอนงอก แม่ อะไรนะแม่อุดร นะครับ แม่อุดร ได้ข่าวว่าแม่อุดรก็ไปย้อมผมมาแล้วด้วยนะครับนะฮะเจ้าปู่เนี่ยยังขาวเต็มหัวอยู่ ลองโทรไปขู่ดูนะครับลองโทรไปขู่ดู <laughs> ขำอาจารย์นะ นี่อาจารย์นะไหวทันนะฮะ ดูสิ อาจารย์ไหวทันนะ รอดไปหวุดหวิดนะเนี่ยรอดไปหวุดหวิดทั้งนั้นมึงเอ้ยถูกขู่แน่เลย ถอนงอกถอนงอกนะครับ แสดงว่า อาจจะหารายได้ ไปตาม ที่พักคนชรา สวัสดีค่ะ วันนี้มาแล้วครับมาถอนงอกถอนงอกถอนงอกเอาใครอยากถอนงอกออกมาเร็วแบบนี้ก็ได้นะฮะ เป็นอาชีพอย่างหนึ่งนะถอนงอกนะครับ <laughs> พี่เอเชียครับสวัสดีครับพี่เอเชียสยาม Channel นะครับอย่าลืมติดตามนะครับพี่เอเชียมีงอกไหมเนี่ย บอกเลยนะพี่เอเชียผมงอกไหมฮะต้องระวังนะจะมีคนโทรไปขู่ถอนงอกนะ <laughs> รอดอาจารย์รอดเลยนะโอ้โห ย้อมปุ๊บไปฟังเจ้าปู่สบายใจนิดนึงนะช่วงนี้ ไม่ถูกโทรมาถอนงอกแล้วนะครับ นะฮะทำไม จึงมี เขาเรียกว่าโชคชะตาโชคชะตาทำให้รอดนะฮะ โอ้โหครับ ตอนเที่ยงยังขาวเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะ พอตอนเย็น ดำเรียบร้อยแล้วนะฮะ รอดเรียบร้อยแล้วรอดไปเรียบร้อยนะฮะนะครับสวัสดีครับพี่เอเชียเนาะนะครับฝาก นะกดติดตามพี่เอเชียด้วยนะครับคุณน้องอาร์ตครับมาแล้วนะครับผมนะครับ นะฮะ คุณหญิงใหญ่นะครับผมสวัสดีนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ339นะครับโอ้จะได้4 1 500ไลค์นะครับขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะต่อมาครับ ผมพูดตรงๆแบบนี้ว่า ผมจะย้อนไปที่7ประจัญบาน นะครับ7ประจัญบานนะครับเราเหลือ3เพราะว่ามาแตกจนตอนนั้นเราก็ ยังงงๆเรายังทำหน้าไม่ออกเลยครับว่า เราจะ รวบรวมไพร่พลยังไงแล้วเราแต่ละคนคิดยังไง แต่ละคนคิดยังไงนะครับ <laughs> พี่เอเชียบอกเต็มหัวเลยอ้าวนะอ้าวฝากไปทางตคนนู้นนะครับถ้าอยาก ถอนงอกก็โทรไปหาพี่เอเชียเลยนะโทรไปหาพี่เอเชียเลยนะครับมีงอกอยู่นะ <laughs> นะมีงอกอยู่นะครับผมรอดตัวแล้วนะครับผมรอดตัวนะสบายใจแล้วนะครับ ไม่มีใครโทรมาแน่นอนนะครับ นะฮะ ผมจะย้อนไปนิดหนึ่งว่าทำไมพวกเราจึงผูกพันกันมาก เกินกว่าที่ใครจะเอาเรื่องหนึ่งเรื่องใดเพื่อมาโจมตีนะครับ เจ้าปู่ อาจารย์ คือตอนนั้นมีคนโจมตีลุงพล มาหัวเราะต่อกระซิบว่าเขาเหมือนถือไพ่เหนือกว่า นะครับที่จะโจมตีลุงพลว่าทำให้เขาเสียหาย ทำลายครอบครัวเขา นะครับให้ไม่มีรายได้สมมติอย่างนี้นะ เขาโจมตีอยู่หลายวันนะ 2-3 วัน ทุกคนก็ฟังเฉยๆนะฟังเฉยๆนะครับ จนวันหนึ่งเจ้าปู่โทรมาอาจารย์พิรชัชเนี่ยรู้ไหมเนี่ย เขาโจมตีลุงพลอยู่เนี่ยโจมตีลุงพลอยู่เนี่ย พวกเราจะเอายังไงพวกเราจะเอายังไงประมาณว่าอาจารย์คิดจะเห็นยังไงเพราะว่ายังไม่กล้าที่จะสอบถามแต่ละคนว่า เห็นไปด้วยกับอีกคนหนึ่งหรือไม่ ทั้งที่พวกเราอึดอัด พูดไม่ได้อะไรไม่ได้ นะครับ นั่นแหละครับคือเป็นการทำให้เรา ได้รวบรวมจุดยืนใหม่นะครับแล้วก็เหลือ3คน ท่านธนันด้วยคนหนึ่งตอนนั้นนะตอนนั้นนะ คือมันเป็นอะไรที่ฉุกละหุกเรียกว่า ถ้าวันนั้นไม่ตอบโต้อย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ย ลุงพลป้าแตนเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแน่โดยเราเพราะว่า FC ไม่สามารถที่จะ มาพูด มาพูดให้เห็นภาพได้เพราะว่าทุกท่านก็จะ อยู่ระดับ FC ใช่ไหมฮะเราไม่สามารถมาพูดเป็นตัวแทนได้ นะครับ ตอนนั้นพวกเราก็จะมีคนติดตามแต่ละช่องก็ พอสมควรอยู่นะครับ เราก็เลยนัดกันเลยนั่นแหละครับคือจุดเริ่มนะฮะของพวกเราที่มาทำให้คนที่จะทำลายลุงพลได้ชะงักหรือว่าได้ทำให้ขวัญและกำลังใจ FC ลุงพลในวันนั้นเนี่ย ได้กลับมาใหม่ดึงขึ้นมาใหม่ แล้วก็รวบรวมไพร่พลนะครับไม่ว่าจะเป็น พี่เอเชียพี่หนึ่งเนื้อไทยหรือหลายๆคนเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาตั้งหลัก เช็คเหมือน sound check เนี่ยเหมือนเช็คว่าใครจะไปกับฝั่งนู้นหรือกี่คนใครจะมากับฝั่งยืนหยัดฝั่งเราการใช้คำว่ายืนหนึ่งก็ดังขึ้นอีก ยืนหนึ่งดังขึ้นอีกนะครับ ส่วนคำว่า FC พตมาเห็น ที่ช่างเขาขึ้นไปทำ จะทำปั้นนะครับเห็นคำว่าพอต่อแล้วก็ถูกโจมตี เฮ้ยมันโจมตีอีกแล้วเว้ยแล้วก็เลยมาอ่ะ เราใช้คำว่าพอต่อต่อชื่อเลย จึงมี FC พอต่อขึ้นมานะครับ นะดังนั้นคุณไม่สามารถที่จะมา ชักชวนพวกเราให้เกียรติชัง คนหนึ่งคนใดฝั่งเราแน่นอน นะครับไม่มีแน่นะครับไม่มีแน่นะครับดังนั้นเมื่อทราบและเปลี่ยนแล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกับพวกเรา นะครับ ที่เหลือก็เป็นเวรกรรมของแต่ละคนใครจะโจมตี ใครเนี่ยเรื่องจริงขนาดไหนเนี่ยนะฮะ คนถูกโจมตีเขามีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ นะครับแต่ผมเนี่ย บอกแค่ว่าผมไม่มีทางทิ้งเจ้าปู่ แน่นอน เพราะว่าเรามาด้วยกันแบบนี้ นะครับเรามาด้วยกันแบบนี้นะครับดังนั้นต้องเสียใจกับพวกท่านด้วยนะครับ อย่าไปด่าอย่าไปว่าผู้หญิงคนอื่นที่เขาอยู่ฝั่งเราเขาไม่ทิ้งลูกเจ้าปู่ไปก็อย่าไปว่าเขาลูกกระจอกกระแจกอย่างนั้นอย่าไปว่าเขา อย่าไปว่าเป็นผู้ชายอย่าไปว่าผู้หญิง ผู้หญิงว่าผู้ชายได้ แต่ผู้ชายอย่าไปว่าผู้หญิง นะที่เขาไม่ทิ้งไปทิ้งมาเนี่ยนะฮะเขาไม่ทิ้งเขา อะไรก็แล้วแต่อย่าไปว่าเขาว่าเป็นลูกกระจงกระจอก นะครับว่าเป็นทาสเป็นอะไรนะครับนะฮะ ดังนั้นสบายใจได้ครับพวกเรายืนหยัดอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ FC เราไม่ต้องการให้ FC ลุงพลต้องมาสับสนวุ่นวาย ว่าทำไม ฝั่งเดียวกันจะต้องมาจู่ๆก็มา หันมากัดกัน มาด่ากันทะเลาะกันนะครับ จุดนี้ก็นะครับผมเชื่อว่าพวกเราพยายามแล้วนะครับ เช่น เจ้าปู่ก็ไม่ได้พูดมานานนะครับ คุณธนันก็ไม่ตอบโต้นะครับเพราะว่าเราคิดว่าให้จุดนี้ เป็นการตัดสินใจของ FC พอนะครับดังนั้นเวลาฟังอาจารย์พูดแบบนี้ก็อย่ามาโกรธอาจารย์อย่ามาอารมณ์ขึ้นอย่ามาของขึ้นนะครับ ระงับอารมณ์ตัวเองก่อนเอาชนะใจตัวเองก่อนนะครับนะฮะคุณเอาชนะใจตัวเองเสร็จคุณก็ชนะอาจารย์ได้ครับ เพราะคุณชนะใจตัวเองเท่ากับคุณชนะอาจารย์เพราะอาจารย์ก็จะพยายามชนะใจตัวเอง หรือเสมอเสมอไป นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ FC พตก็มี รู้สึกว่า FC พตก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับที่ไม่เห็นการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะดังนั้นจุดนี้ อยู่ที่ว่าใครลงทุนขนาดไหน ผมไม่รู้ว่ามีการลงทุนกันขนาดไหนนะครับที่เรียกว่าจบไม่ได้ นะลงไม่เป็นนะครับ มันมีการลงทุนกันขนาดไหนหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ว่าพวกเราจะยืนอยู่ตรงนี้ เราจะยืนอยู่ตรงนี้ส่วนพอเรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะมาโจมตีว่า รักลุงพลยังไงทำอะไรให้ลุงพลบ้าง นะครับก็จะมีความพยายามต่อนะครับ ส่วนการจะไปอ้างต่างๆนานาจะไปอ้างขายของอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมว่ามันไร้สาระ มันไร้สาระ แต่ละคน สมมติว่าถ้าเจ้าปู่ เป็นสินค้าที่ไม่ สินค้าต่างกันจากลุงพลอ้าวง่ายๆครับถ้าการขายสินค้าแล้วมันไม่ดี ก่อนนี้ ก็ยังมีคนมาอยู่กับพวกเราก็ ยังนำหน่วยงานอื่นมาขายสินค้าด้วยก็ไม่เห็นมีใครว่า ถูกต้องไหมครับก็สนับสนุนกันไป ว่าลุงพล มาให้ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์เป็นต้นอย่างเงี้ย ก็นับว่า มันก็มีปัญหาต่อมาภายหลังไม่พูดถึงนะครับว่ามันเป็นปัญหาอะไรบ้าง บางคนเรียกว่า ผิดเกียรติชังลุงพลไปเลยเพราะเรื่องแบบนั้น นะเพราะเรื่องแบบนั้น ดังนั้นฝั่งนี้เขาก็ขายจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กเจ้าปู่เองก็บอกว่าอ้าว เขานำเงินมานะช่วยเหลือหรือช่วยเด็กกำพร้าหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะบอกตามตรงอยู่ แต่สินค้านั้นไม่ขัดแย้งกันกับลุงพล สินค้าใครสินค้ามัน จะสินค้าอย่างไรก็แล้วแต่ครับ มันอยู่ที่ FC นี่คือเวลาเราพูดอะไรแล้วน่ะ ให้เราพูดถึงเหตุและผลให้มาก นะครับ ถ้าพวกเรา เป็นเจ้าสัว ถ้าพวกเราเป็นเจ้าสัว แต่เรามา มีมุมมองว่ามาเป็นกำลังใจลุงพล พวกเราก็คงไม่ทำ YouTube นะครับถ้าพวกเราเป็นเจ้าสัวแบบรวยอ่ะ มาแล้วพันล้านแล้วนะพวกเราก็ไม่ทำ YouTube หรอก เราก็มาเป็นกำลังใจลุงพลเฉยๆได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ขนาดคนเกลียดลุงพลยังทำ YouTube เลย คนด่าลุงพลยังทำ YouTube เลย คุณด่าลุงพลก่อนนั้นคุณก็อยู่ฝั่งลุงพลคุณก็ขายของไม่ใช่หรือ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราไม่นับว่าการขายของคือการทำลายลุงพลนะครับผมว่ามันฟังไม่ขึ้น นะครับมันฟังไม่ขึ้นนะครับ ส่วนที่จะมาหาประโยชน์กับลุงพลเนี่ย อันนี้ มองว่าเป็นการใส่ร้ายด้วยซ้ำนะเป็นการใส่ร้ายนะครับ ดังนี้นะฮะดังนั้นพวกเราก็เคลียร์หมดนะครับว่าเรื่องนี้ไม่มีนะฮะ ที่เคลียร์ไม่เคลียร์นั้นก็คือ FC ลุงพลเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว FC ลุงพลเคลียร์เรียบร้อย นะครับ ถ้า จะทำลายเจ้าปู่ถ้าเขาทำลายได้เขาทำลายตั้งแต่ นู้นแล้ว ตอนนั้นผมได้ยินทุกวัน จนผมแทบคล้อยตามแล้ว ว่าเจ้าปู่เลว ผมเกือบคล้อยตามแล้ว แต่เดชะบุญผมเป็นผู้ชายเจ้าปู่เป็นผู้ชายเฮ้ยเรื่องนั้นมันไม่ใช่เรื่องส่วนรวม เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องส่วนรวมที่จะมาทำลายลุงพลและตอนนั้นนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมติดตามเขาฟังเขาอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปมาพูดวันไหนยังไงไม่รู้เขามาโจมตี เขามาโจมตีลุงพล แค่นั้นแหละครับจบ คุณอยู่ฝั่งอื่นคือจะเข้ามาโจมตีเจ้าปู่แต่ไปรวมกันกับคนทำลายลุงพล เนี่ยมันจะมีอย่างนี้ตลอดเลย ไหนใครจำได้ครับใครจำได้กดหนึ่งเลยครับ นานแล้วครับนานแล้ว คือเขาไปเข้ากับฝั่งหนึ่ง คือเขาจะทำลายเจ้าปู่แต่ว่าเขาไป อยู่ตรงข้ามกับคนทำลายลุงพลเนี่ย มันมาตั้งแต่รุ่นนู้นแล้ว นะครับ มันเป็นเรื่องของเขานะครับไม่ใช่กับผมไม่ใช่เกี่ยวกับผมนะเพียงแต่ว่าผมได้ คิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วผมก็จบเลย มันเป็นเรื่องของคุณ คุณจะเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหนมันเป็นเรื่องของคุณ เพราะคุณไปเล่น อยู่ฝั่งที่เกลียดชังลุงพลเสียแล้ว นะครับแค่นั้นเองครับ ผมฟังตามเขาส่งมาส่งมาจนผมเกือบคล้อยตามครับแต่ผมนึกอีกทีอ้าวผมก็ผู้ชาย เรื่องนั้นมันขนาดไหนเจ้าปู่ก็อธิบายว่าไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนใครพูดจริงไม่จริงไม่สำคัญสำคัญที่ว่ามันเป็นเรื่องของคุณสองคน ส่วนจะลึกซึ้งขนาดไหนมันไม่จำเป็นต้องรู้ ผมต้องรู้ด้วยเหรอ ผมต้องรู้ด้วยเหรอผมมาติดตามเรื่องลุงพลติดตามเรื่องที่คนใส่ร้ายลุงพลเนี่ยก็พอแล้ว ผมจำเป็นต้องรู้เรื่องพวกคุณด้วยเหรอ ดังนั้นไม่ใช่เรื่องเกี่ยวข้องไม่ใช่เรื่องส่วนรวม เป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนรวมขณะนั้นคือเจ้าปู่มาอยู่กับพวกเราเพื่อโจมตี หรือต่อต้านหรือแก้ไขข้อต่างๆคนที่มาทำลายลุงพลแค่นั้นพอ ดังนั้นคุณจะเอาเรื่องนั้นย้อนมาทำลายเจ้าปู่ตอนนี้ นะถ้าคุณเก่งจริงคุณทำลายลุงเจ้าปู่ตั้งแต่นู้นแล้ว ดังนั้นผมกลับมองจุดเสียหายตรงนี้นะครับว่า คนที่จะร่วมทำลายเจ้าปู่ต้องระวังว่าคุณกำลัง ถูก ดึงไปสู่ ฝั่งที่ทำลายลุงพลอีกรอบหนึ่ง คุณกำลังอาจจะไม่รู้ว่าคุณกำลังเดินตามขบวนการที่ทำลายลุงพล แล้วพยายามที่จะอ้างจุดนี้หรือเปล่าอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะครับหาใช่การกล่าวหานะครับ แต่ทุกคนก็เห็นว่ามีการไปตกลงไปคุยกับฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับ ผมก็พอรู้มานะครับ พอผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บผมจบเลย พอเห็นยุกยิกยุกยิกอย่างนี้เจาะแจ้งอย่างนี้ผมไม่เอาเลยเพราะผมเคยเจอตั้งแต่ก่อนนู้นแบบนี้ ทำไมจะทำลายเจ้าปู่คุณจะต้องไปเข้าข้าง ไปร่วมมือกับคนอยู่ตรงข้าม ลุงพลล่ะ ผมแปลกใจตรงนี้ นะดังนั้น ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ใครที่จะทำอะไรให้คิดดีๆใครที่จะทำอะไรให้คิดดีๆนะครับว่า เป็นจริงอย่างนั้นไหม เป็นจริงอย่างนั้นไหมถ้าเป็นจริงมันเสี่ยงที่จะทำให้ FC ลุงพล เรียกว่า เหมือนกับ จะยื่น จะเป็นเหมือนการยื่นหรือ เป็นคนให้หอกคุณ เหมือนมีคนยื่นหอกให้คุณ ไปทิ่มแทงมาหน่อยเนี่ย นะครับ ดังนั้นคนติดตามลุงเจ้าปู่ก็คือ FC พอต่อ ติดตามท่านอนันต์ก็ FC พอต่อติดตามผมก็ FC พอต่อ ติดตามทุกคนก็ FC พอต่อ ส่วน การติดตามยาวนานก็อาจจะมีความรักความชอบความ รักแบบ เพื่อนร่วมอุดมการณ์ รักแบบพี่รักแบบน้อง อย่างที่เจ้าปู่ว่า แต่ทุกคนเป็น FC พอต่อ ดังนั้นจะทำอะไรก็ให้ระวังนะครับเพราะว่า เราอย่าไปคิดว่าคนที่ติดตามเจ้าปู่อยู่คือ FC เจ้าปู่ มันไม่ใช่นะครับ มัน FC ที่ผสมผสานร่วมกัน คือ FC พอต่อนั่นเอง นะครับ นะฮะ ดังนั้นให้ระวังเวลาจะทำลายตรงนี้ให้ระวังนะครับว่าคุณกำลังทำความไม่ชอบ ต่อ FC พอต่อก็ได้นะครับ อันนี้คือห่วงคนที่เคยร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ทำอะไรก็ให้คิดให้เยอะๆ ทำอะไรก็ให้คิดให้เยอะๆนะครับ ทำลายเจ้าปู่ไม่ได้หรอก นะครับทำลายเจ้าปู่ไม่ได้หรอกนะครับ ไม่ได้หมายความว่า ผมเตือนแค่ว่าคุณทำไปเสียเปล่า เพราะ FC ลุงพลเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะครับแค่นั้นเองนะฮะดังนั้น ที่ผมเพิ่งเห็นว่า <laughs> คลิปที่ผม พรีเมียร์นะ ได้รับการตอบรับดีมาก ผมเพิ่งเห็นนะครับโอ้ขอบคุณมากนานๆได้กระแสอย่างนี้ฮะ คือผมจะพูดเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมเหมือนกันว่า ทุกอย่างเนี่ย ถ้า FC พอตอไม่เอาคือจบ ไม่รู้ว่าผมพูดแบบนี้ไปหรือเปล่าพอวันถัดมาแต่ละคนก็ เริ่มหวนมา ใช้แคปชั่น FC พอตอ อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้าคุณใช้ FC พอตอดูคุณ soft ลงคุณ soft ลง คุณเบาลงนะครับ ก็ขอให้ทำ